อ้าวถูกกว่านี้ก็ไม่ค่อยมีอีกแล้วนะครับนี่หลังนี้ยังที่เห็นยังสวยงามมากติดถนนสองด้านนะครับบ้านอย่างสวยเลยนะครับขายแค่790,000อ้าววันนี้ผมมาอยู่กับคุณขวัญเจ้าของโดยตรงเลยนี่เดี๋ยวดูภูเขาให้ดูเพื่อนบ้านก่อนเนี่ยนะครับนี่กำลังสร้างกันเต็มไปหมดเลยนะครับแต่หลังนี้พิเศษเจ้าของขายเองอย่างถูกเลยนี่หลังนี้ก็กำลังสร้างหลังนู้นกำลังสร้างโอ้โหมีภูเขาด้วยเพื่อนบ้านนี่รอบด้านเลยนะครับนี่ Amazing อีกหลังนี้ก็กำลังสร้างแสดงว่าเราอยู่ในเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านห้อมล้อมเลยคนเฒ่าคนแก่อยู่ได้สบายที่สำคัญน้ำไม่ท่วมด้วยนะไม่รู้จะท่วมยังไงนี่แล้วมีรั้วให้รอบด้านหมดเลยเขาแถมแอร์ให้ด้วยแถมที่นอนเตียงนอนอะไรให้หมดทุกอย่างเลยคุ้มกว่านี้ก็หายากแล้วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เงื่อนไขการผ่อนระยะสั้นๆคุยง่ายๆเลยผ่อนกับเจ้าของนี่แหละเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยสวยกว่านี้ก็ไม่ค่อยมีอีกแล้วตามมาเลยครับ ไปเดี๋ยวเราย่องไปทักทายเจ้าของใจดีกันหน่อยเตรียมจดเบอร์ให้ดีแล้วกันเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์นะครับใครชอบฝากพิมพ์ชอบก่อนตอนนี้โอ้โหคนเข้ามาเต็มเลยนะครับว้าวๆกันเต็มไปหมดเลยอ่ะไปดูของจริงว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะขวัญค่ะ
บ โอ้ยสวัสดีครับคุณขวัญครับโอ้โหมารีวิวกันจนแบบคุ้นหน้าคุ้นตาสนิทสนมกันไปแล้วหลังก่อนนี้ไปเกือบหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้หลังใหม่ล่าสุด
อันนี้ใหม่ล่าสุดเพิ่งเสร็จเลยค่ะ
โอ้สวยมากคุณขวัญครับคุณขวัญหลังเนี้ยผมถามก่อนท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามากันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่ตำบลเหล่าขวัญอำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เหล่าขวัญ
ใช่ค่ะ
กาญจนบุรี
ใช่ค่ะ
มันอยู่ติดอู่ทองสุพรรณนี่ครับ
ถูกต้องค่ะเป็นเขตติดต่ออู่ทองสุพรรณค่ะ
จากนี่ไปที่เขาเรียกว่าอำเภอเลาขวัญไกลไหมครับ
เพียง5 นาทีค่ะ
5 นาทีก็ไม่ถึง5 กิโล
ไม่ถึง5 กิโลค่ะใช่ค่ะ
แล้วไปที่เขาเรียกว่าอู่ทองสุพรรณล่ะ
อู่ทองสุพรรณ15 นาทีค่ะ
ก็ไม่ไกลมาก
ก็ไม่ไกลมากค่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่าหัวเมืองใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วไปกรุงเทพล่ะครับคุณขวัญครับ
ไปกรุงเทพประมาณ140 นาทีค่ะ ก็1 ชั่วโมงครึ่ง
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะ
100 กว่ากิโล
100 กว่ากิโลค่ะ
อุ้ยเราแถวนี้เขามาปักหลักปักเขตปักเสาไฟเรียกว่าสร้างบ้านสร้างช่องกันเต็มไปหมดเลย
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
แสดงว่าแถวนี้ไม่เปี่ยวแน่นอน
ไม่เปลี่ยวค่ะ
อ่ะมาเข้าเรื่องคุณขวัญครับขอบคุณทุกคนเข้ามา
ค่ะ
1,000 คนแล้วโอ้โหแอป TikTok กันนะครับแอปสีดำ
ขอบคุณค่ะ
1,100 คนแล้วขอบคุณมาก คุณขวัญถามเลย
ค่ะ
หลังเนี้ยกี่ตารางวาพื้นที่ดิน
พื้นที่ดิน100 ตารางวาค่ะ
โฉนดชุดแดง
โฉนดชุดแดงพร้อมโอนค่ะ
พร้อมโอน
ค่ะ
หลังนี้สร้างเสร็จนานหรือยัง
เพิ่งเสร็จ
หมาดๆอ้าว
สดๆมันมาเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
มีกี่ห้องนอนครับ
มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง แล้วก็ หนึ่งห้องครัวค่ะ ใช่ค่ะ
มีแอร์ให้เรียบร้อยแล้ว
มีแถมเฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์แถมแอร์ชุดเครื่องนอนค่ะ
มีแอร์มีเตียงมีชุดเครื่องนอนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
และที่สำคัญนะครับคุณขวัญครับ
ค่ะ
แปลงนี้มันติดถนนสองด้าน
ถูกต้องค่ะ
ติดถนนสาธารณะเลยนะครับสองด้านนี้เห็นอย่างนี้เลยนี่ท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามาใครเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยคุณขวัญหลังนี้ถามตรงๆเลยเข้าเรื่องเข้าราวเลย100 ตารางวาพร้อมบ้าน1หลัง1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงนะครับ1ห้องครัว แล้วก็ง่ายๆติดแอร์แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เครื่องนอนให้ครบเนี่ยขายในราคาเท่าไหร่ครับ
799,000 บาทค่ะ
ยังยืนยันในราคานี้เลย
ยังยืนยันในราคานี้ค่ะ
ถ้าสดเนี่ยนะครับสดสมมุติว่าผมอยากได้เนี่ยวันนี้มาเนี่ยวางเงินจองเยอะไหม
วางเงินจองแค่30,000 บาทค่ะ
30,000 บาทท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
30,000 บาทหรือจะนัดไปโอนเลยก็ได้
ถูกต้องค่ะโฉนดพร้อมโอนค่ะ
สบายสบายเลยคุดแดงนี่ไม่ต้องไปทุกโศกโรคภัยเลยคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาโฉนดเนี่ยกลับไปนอนได้เลย
ใช่ค่ะ
นอนกอดได้เลย
ใช่
ถามคุณขวัญต่อไปนะครับแถวเนี้ยบรรยากาศอย่างเงี้ยโอ้โหเห็นฝนตกเมื่อคืนหนักเหมือนกันน้ำท่วมไหมครับ
จากที่ตกหนักๆประมาณนี้เลยค่ะไม่มีน้ำเลยที่ใช่ค่ะ
ไม่มีน้ำท่วม แสดงว่าแถวเนี้ยถามใครก็ได้ว่าน้ำไม่ท่วม
ถูกต้องค่ะ
ก่อนจะเดินเข้าไปคุณขวัญท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถามเบอร์คุณขวัญนะครับทุกคนช่วยกันเมมมาหน่อยช่วยกันพิมพ์มาหน่อยแล้วกันเมมไว้เลยเนี่ยคุณขวัญเมมอะไรดีฮะคุณขวัญว่ายังไงดี
ค่ะ เมมว่าบ้านสวนคุณขวัญแล้วกันค่ะ
คุณขวัญบ้านสวนก็ได้
ใช่ค่ะคุณขวัญบ้านสวนก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ขวัญบ้านสวน ราคาถูกก็ได้
ใช่ค่ะ
เป็นทั้งเบอร์โทรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นทั้งเบอร์โทรทั้งบ้านเขียวค่ะใช่ค่ะ
สนใจอย่างเงี้ยฮะโทรหาถามนิดนึงโทรหาคุณขวัญเบอร์อะไรนะครับ
เบอร์ขวัญนะคะ 0874337307 ขออีกรอบนะคะ 0874337307 และอีกเบอร์นะคะ 0867637566 ค่ะ
ท่านผู้ชมจดทันไหมครับหรือพิมพ์ทันไหมเดี๋ยวผมถามให้อีกรอบนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ที่ดินสวยๆอย่างนี้นี่ท่านผู้ชมในระหว่างจะถามเบอร์อีกรอบนึงเดี๋ยวผมพาเดินหมุนตัวก่อนเห็นภูเขาไหมท่านผู้ชมใครเห็นฝากพิมพ์เห็นมาหน่อยนะครับเสียงชัดแล้วใช่ไหมครับเสียงดังฟังชัดแล้วใช่ไหมฮะดีแล้วขอบคุณมากเสียงดีแล้วนะครับ นี่ผมบอกก่อนภูเขาข้างหน้าเนี่ยนะรอบด้านเลยท่านผู้ชมแล้วอบตเนี่ยอบตเลาขวัญเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเลยแล้วดูเพื่อนบ้านให้คุณขวัญก็ยืนในร่มรอผมไปก่อนนี่ หน้าบ้านคุณขวัญหน้าบ้านหันทางทิศอะไรนะ
หน้าบ้านทางทิศใต้ค่ะ
ทิศใต้ท่านผู้ชมนี
ใช่ค่ะ
่ หลังนี้นะหันหน้ามาทางทิศใต้แล้วก็มีรั้วให้4ด้านรั้วคาวบอย1ด้านใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่รั้วคาวบอยหนึ่งด้านค่ะสองด้านสองด้านด้านหน้าด้านข้าง
สองด้านสองด้านสองด้าน เอาง่ายๆตรงไหนเป็นถนนเป็นรั้วคาวบอย
ใช่ค่ะ
อีก2ด้านเนี่ยเป็นเรียกว่ารั้วลวดหนาม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม 790,000 เท่านั้นนี่หลังนู้นกำลังสร้างกันเต็มไปหมดเลยหลังนู้นก็มีคนอยู่แล้วหลังคาสีขาวกับสีน้ำตาลนั้นก็มีคนอยู่ส่วนหลังหัวมุมนู้นกำลังเพิ่มเติมหลังนี้สีเขียวหลังคาก็มีคนอยู่ส่วนหลังนี้กำลังสร้างโอ้โหนี่แล้วมองทะลุหลังนี้ไปนะมีภูเขาด้วยท่านผู้ชมชอบไหมฮะชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยนะครับเดี๋ยวจะถามเบอร์แกให้อีกรอบหนึ่งเตรียมจดเตรียมจองเตรียมเขาเรียกว่ามาเป็นเจ้าของกันให้ดีแล้วกันนะครับอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีนะท่านผู้ชมถนนเส้นนี้ก็น่าจะกว้าง6 เมตรนะด้วยสายตาผมนะแต่ที่ผมชอบนะนี่มาด้านนี้อีกด้านหนึ่งเมื่อกี้หมุนตัวไปแล้วบางคนยังเข้ามาไม่ทันอันนู้นคือเสาเอกเสาโทไปแล้วโน่นเห็นไหมฮะแขวนพวงมาลัยเต็มเลยส่วนหลังนี้ก็น่าอยู่มาก สวยสดงดงามมากท่านผู้ชมขอหัวใจรัวๆสักคนละ 2-3 ดวงหน่อยแล้วกันนะครับสวยมาก นี่ท่านผู้ชมคุณขวัญครับเดี๋ยวจะขอเบอร์คุณขวัญแต่เดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันเดี๋ยวเขาเรียกว่าบางคนจดไม่ทันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
สนใจชมได้วันไหนบ้าง
ชมได้ทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเบอร์คุณขวัญนะครับจดนะฮะพิมพ์ตามผมเลยนะครับเบอร์แกนะ 087ท่านผู้ชม3ตัวแรกก่อน087นะแล้วก็ต่อด้วย433ท่านผู้ชม087 433 7307จะโทรมาตอนนี้เลยก็ได้เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวแกโทรกลับ087 433 7307อ่ะคุณขวัญเดี๋ยวขออนุญาตไปดูข้างในกันสักหน่อยหนึ่ง
ได้ค่ะ
สวยสดงดงามมากในการตกแต่งนะครับเอ้คุณขวัญแล้วอย่างเงี้ยสมมุติเดินมาตรงนี้กันดีกว่า
ได้ค่ะ
สมมุติเราจะไปตลาดเนี่ยไปหาของกินเนี่ยไปที่ไหนได้บ้าง
ไปที่ในตัวอำเภอเมืองเหล่าขวัญเลยค่ะ
อำเภอเมืองเลาขวัญเลย
ใช่ค่ะ 5 นาที
ที่บอก
เซเว่นส่งถึงด้วยนะคะที่นี่
ตรงนี้เซเว่นสั่งถึง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทั้งปั๊มน้ำมันปตท.
มีทุกอย่างเลยค่ะ
ศูนย์ราชการ
ครบพร้อมค่ะ
โรงเรียน
โรงพยาบาล
วัดครบหมดเลย
ตอบโจทย์เลยค่ะ
ท่านผู้ชมกดไลค์กดหัวใจรัวๆก็ต่อหน่อยแล้วกันคุณขวัญอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยเขาอยากได้แต่เขาอยากจะจับพิกัดก่อนว่ามันไกลจากบ้านเขาไหมเนี่ยพิมพ์คำว่าอะไรดี
ค่ะ อ่าอบตเหล่าขวัญค่ะ
อ๋อพิมพ์ชื่อนี้เลย
พิมพ์ที่นี้เลยค่ะอบตอยู่ตรงนี้เองค่ะ
มองเห็นในที่เรา
มองเห็นได้เลยค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ
อบต.เหล่าขวัญกาญจนบุรีท่านผู้ชม
เหล่าขวัญใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มัสยิดมีไหมฮะ FC ถามมา
มัสยิดเหรอคะต้องเข้าไปอยู่ในตัวอู่ทอง
แถวนี้ไม่มี
ใช่ค่ะ
ไม่มีนะครับต้องบอกตรงๆเลย
ใช่ค่ะต้องอู่ทองค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นวัดกันเป็นโรงเรียนกัน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
แถวนี้เป็นชาวพุทธกัน
ชาวพุทธ
ท่านผู้ชมราคาจับต้องได้นะครับ 790,000 เท่านั้นวางจองเมื่อกี้คุณขวัญบอก 30,000 แล้วบางคนคุณขวัญครับเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอ่ะขอสัก
30,000 บาทค่ะ
3-4 เดือนอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ แต่ก็คือวางจอง 10%ค่ะ แล้วก็ขวัญให้ระยะเวลา 6 เดือน
โอ้โห
ค่ะ
เอาง่ายๆท่านผู้ชมคุณขวัญแกใจดีก็บอกว่าเนี่ยแกให้ถึง 10% เลยถ้าเกิดเงินยังไม่พร้อมนะขอวาง 10% ก่อน
ถูกต้องค่ะ
790,000 ก็วาง 79,000 แล้วไปเก็บเงินเก็บทอง
79,000 ค่ะ อีก 6 เดือนไปเจอกัน
สัก 6 เดือน
ค่ะ
แล้วค่อยนัดโอนกัน
ใช่ค่ะ
ถามตรงๆมี FC ถามมานะครับสมมุติว่าเนี่ยสดเนี่ยวาง
ค่ะ
30,000 นัดโอนเดือนหน้าก็ยังได้อยู่
ได้อยู่ค่ะ
แต่ถ้าผ่อนเนี่ยวาง 10% ให้เวลา 6 เดือนเนี่ย
ค่ะ
ต้องผ่อนให้หมดก่อนใช่ไหมคือหมายความว่าต้องไปโอนก่อนถึงจะเข้าอยู่ได้
เขาอยู่ได้เลยค่ะ ตั้งแต่วางจองทำสัญญาแล้วค่ะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมบอกเบอร์คุณขวัญให้อีกรอบหนึ่งนะครับเบอร์แกนะจดเลยนะเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ทั้งเบอร์ไลน์087ท่านผู้ชม433 7307อีกรอบหนึ่งนะครับ087 433 7307มาเป็นเจ้าของกันอย่างสบายๆเลยโอ้คุณขวัญมีประตูรั้วให้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ แถมทุกอย่างเลยค่ะ
เปิดได้จริงไหมเนี่ย
เปิดได้จริงค่ะ
รบกวนหน่อยแล้วกันครับ
ได้ค่ะ พี่บอยเข้าบ้านได้เลยค่ะ
โอ้แสดงว่า
ใช่ค่ะ
หิ้วกระเป๋าใบเดียว
กระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ
เข้าอยู่ได้เลยมาอยู่กับเพื่อนบ้านที่มีอยู่แนวนี้เยอะแยะเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
มาอยู่กับธรรมชาติเอ๊ะคุณขวัญถามนิดนึง ของเราเนี่ยเสียเงิน
ค่ะ
790,000 หลังเนี่ย100 ตารางวาคุดแดงเนี่ยแล้วก็บ้านหลังนี้ทั้งหมดเนี่ยสรุปง่ายๆคือมีน้ำให้เป็น
ค่ะ
น้ำประปาอะไรยังไง
ประปาของอบตเลยค่ะ
ประปา
โดยตรงขึ้นโดยตรงจากเทศบาลเลยค่ะ
อบตเลย
ใช่ค่ะ
ไฟฟ้าก็มี
ไฟฟ้าก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอินเทอร์เน็ตก็เข้าถึงค่ะ
อินเทอร์เน็ต นี่ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
มีทั้งสายอินเทอร์เน็ตผ่านอยู่ข้างหน้าโครงการสัญญาณมือถือเต็มพิกัดเลย
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้ของการไฟฟ้า
นะ
อ่าใช่ค่ะ
นี่มีบิลมาแล้ว แสดงว่าเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ถูกต้องค่ะ
ประปาหมู่บ้าน
ประปา เป็นของอบตค่ะขึ้นอยู่กับเทศบาลเลยค่ะพี่บอยใช่ค่ะ
อบ ต. แล้วก็ของแถมเมื่อกี้มีรั้วให้4ด้านครบ
ใช่ค่ะ
ของแถมอีก
ของแถมอีก
ติดถนน 2 ด้าน
ติดถนน ใช่ค่ะ
ของแถมอีกจัดสวนให้ จัดอะไรให้บ้างครับ
อ่าจัดเป็นลงต้นไม้ให้นิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะนะคะแต่ลูกค้าที่มาอยู่เดี๋ยวอาจจะเพิ่มเติมเองได้ค่ะหรือมาดูที่หน้างานแล้วค่อยคุยกัน
เอาง่ายๆนี่มีเขาเรียกว่าต้นไม้แคนามั้งนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้นแคนา
แล้วก็มีไทรเกาหลี
ใช่ค่ะ
สนฉัตร
ใช่ค่ะ
ข้างหลังนี่มีมะพร้าวปลูกให้ด้วย
ใช่ค่ะข้างหลังมีมะพร้าวสองข้างเลยค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะข้างในนี่นะมี1ห้องน้ำ1ห้องนอน1ห้องครัวมีแอร์ให้1เครื่องแอร์ใหม่เลยใช่ไหมครับ
แอร์ใหม่เลยค่ะแล้วก็มีชุดเครื่องนอนให้ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ถือว่าคุณขวัญถามนิดนึงบางคนก็หาบ้านอยู่เนี่ยหลังเนี่ยผมถามแบบในใจของผู้สร้างอย่างคุณขวัญเนี่ยคิดว่ามันดียังไงหลังนี้
หลังนี้นะคะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการบ้านกระทัดรัดครอบครัวเป็นบ้านสวนนะคะที่ไม่ได้ใหญ่มากสำหรับพอดีกับหนึ่งครอบครัว
เขา
ใช่ค่ะแล้วก็มาอยู่ที่เหมือนอยากจะมีสวนผักสวนครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อยู่ใกล้ชุมชนอยู่ใกล้สถานีตำรวจอยู่ทุกอย่างครบ
แส
สาธารณูปโภคครบค่ะ
ดงว่าที่อุ่นใจคุณขวัญครับหนึ่งเลยเรามาอยู่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมการันตี 100% 2เรามีเพื่อนบ้าน
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
หลังนี้ก็กำลังสร้าง
ค่ะ
นะท่านผู้ชมหมุนตัวอีกรอบหนึ่งหมุนทั้งวันเลยวันนี้นะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะว่าท่านผู้ชมมีเพื่อนบ้านรอบด้านเลยแสดงว่าความปลอดภัยเราเนี่ย
ใช่ค่ะ ความปลอดภัย
ใน
น่าจะสูงมากค่ะ100%เลย
ไม่เปี่ยว
ไม่เปี่ยวเลยค่ะใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญอีกคือคนเฒ่าคนแก่มาเนี่ยคุณขวัญ
อยู่ได้
เจ็บป่วยเนี่ย5 นาทีขับรถไปเนี่ย
5 นาที ใช่
ถึงโรงพยาบาลเลย
หรือจะสามารถเรียกรถพยาบาลมาถึงที่นี่ได้เลยค่ะ
เนาะเพราะมันไม่ไกลเนาะ
เพราะมันไม่ไกลค่ะใช่ค่ะ
แล้วดินแถวนี้เป็นยังไงบ้าง
ดินแถวนี้เป็นดินดำค่ะ
ดินดำน้ำชุ่ม
ดินดำน้ำชุ่มค่ะ
อากาศดีเลย
ดีมากเลยค่ะ
โอ้คุณขวัญตอนนี้แอปสีดำชมคุณขวัญ 1,100 คน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยท่านผู้ชมผมอยู่กับคุณขวัญนะครับอยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีที่ดินของแกเนี่ย100 ตารางวามีรั้วให้มีบ้านให้แกขายแค่ 790,000 เท่านั้นแหละ ขายทำไมคนถามคุณขวัญ
พอดีขวัญทำธุรกิจสร้างบ้านขายค่ะ
พูดตรงๆเลย
พูดตรงๆเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ก็สร้างบ้านขาย แล้วขายในราคาที่เป็นธรรม
ถูกต้องค่ะ
ราคาที่จับต้องได้เพราะฉะนั้นขายเพราะไม่ได้เรียกว่าไม่มีคนตรงมีคนตาย
ใช่ค่ะ ทำ
มือหนึ่งเลย
มือหนึ่งเลยค่ะ
ท่านผู้ชมสวยสวยไหมครับโอ้ตอนนี้คน
ใช่ค่ะ
1,500 คนแล้วขอบคุณมาก
อู้ขอบคุณมากค่ะ
ใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยนี่ท่านผู้ชมช่วงนี้ผมขอฉวยโอกาสนิดนึงทำโฆษณานิดนึงใครสนใจเบอร์คุณขวัญเลยจะเอาไปเรียกว่า
ค่ะ
add ไลน์มาหาคุณขวัญเนี่ย 790,000 รีบเมมรีบจดไว้เลยนะเบอร์แกนะครับ087 433 7307 ทันไหมท่านผู้ชมทันไหมครับนี่เบอร์นี้นี่จดเลยจดเลยเห็นไหมฮะจดเลยนี่ผมเอาหน้าจอหน้ากล้องให้เลย 087 433 7307นะทั้งเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์เลยนะครับนี่ท่านผู้ชมให้ทุกคนเลยนะครับรีบจดเราไว้ก็แล้วกันนะครับนี่ทันไหมฮะทันไหมถ้าทันฝากพิมพ์ทันหน่อยแล้วกันนี่จดไปเลยเบอร์คุณขวัญนะครับจะได้เรียกว่าเมมชื่อแกไว้นะครับแกมีที่สวยๆมาเรื่อยๆที่เปล่าแกก็มาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อเลย
ใช่ ค่ะ ได้แล้ว
คุณขวัญ
ค่ะ
นิดหนึ่ง 1,500 คนเนี่ย
ค่ะ
ถามนะครับ ถมหรือยังตรงเนี้ย
ที่ไม่ต้องถมค่ะ
ตัวเขาเรียกว่าที่สูงแล้ว
ที่สูงแล้วแล้วก็มีถมให้ตรงที่สร้างบ้านค่ะถมแล้ว
เอาง่ายๆตรงที่ปลูกบ้านเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถมให้แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลค่ะ
ไม่ต้องหลอน
ใช่ค่ะ
ว่าน้ำจะไหลป่าน้ำป่าไหลมา
ใช่ใช่ค่ะ
คุณขวัญมีคนถามอีกเมื่อกี้เขาฟังไม่ทันนะครับหันหน้าไปทางทิศใต้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
มันดียังไงทิศใต้ครับ
ทิศใต้รับลมค่ะก็แล้วแต่มุมเหมือนกันบางคนชอบทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกแล้วแต่อะค่ะใช่ค่ะแต่พอดีมุมที่ดินเป็นมุมทางฝั่งของทางหน้าถนนนะคะใช่
ทิศ มีคนถามอีกคุณขวัญครับเขาอยากจะรู้ว่าตอนนี้ถ้าเกิดโทรมาเนี่ยโทรมาได้เลยไหมเนี่ย
โทรได้เลยค่ะ
มีแอดมินรับสายอยู่
มีแอดมินรับสายอยู่ค่ะ
โทรมาตอนนี้แล้วถ้าเกิดคุณขวัญครับสมมุติเนี่ยผมเป็นคนซื้อแล้วกันนะแต่ผมไม่มีเวลาเลยเนี่ยกลัวเขาเรียกว่าที่มันจะไปก่อนเพราะที่ถูกๆกับมันมีน้อยโอนจองก่อนเลยได้ไหม30,000แล้วมาดูทีหลังได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ได้แน่นอนเลย
ได้แน่นอนค่ะ
ไม่โกงแน่นอน
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมอันนี้สบายใจได้เลยกี่ตารางวาเหรอคืออย่างนี้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยด้วยสายตาของผมเนี่ย40ขึ้นเกือบ50ตารางเอาง่ายๆพื้นที่ดินน่ะ50ตารางขอโทษพื้นที่ดินเนี่ย100ตารางวาแต่พื้นที่บ้านมีคนถามมาเยอะเลยนะครับผมคงด้วยสายตาผม40กว่าแล้วกัน40กว่าตารางเมตรขึ้นไปแล้วกันนะครับกะไม่ถูกเหมือนกันนะครับคุณขวัญอันนี้มีบ้านเลขที่หรือยัง
หนึ่ง ค่ะ บ้านเลขที่อะคะขวัญน่ะอยากจะให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะมาดำเนินเรื่องบ้านเลขที่เอง
คือเราประสานให้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่เราประสานให้ทั้งหมดค่ะ
แต่ให้เจ้าของตัวจริงเนี่ยมาเป็นผู้คือเรียกง่ายๆว่าเผื่อได้ที่เลขถูกโฉลก่
ใช ค่ะใช่
คุณขวัญถามนิดนึงในตัวบ้านเราเนี่ยสูงกว่าข้างนอกเนี่ยผมดูด้วยสายตาเนี่ยสัก 40-50 เซนได้ไหม
ถึงค่ะถึงค่ะ
พื้นบ้านที่ยกเนี่ยนะครับ
ประมาณนั้นนะคะใช่ค่ะยกขึ้นบ้าน ใช่ค่ะ
แล้วผมถามนิดนึงคุณขวัญครับหลังบ้านผมไม่เห็นนะท่านผู้ชมใครเห็นเหมือนผมมั่งมันอาจจะมีต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมบ้างมีเพื่อนบ้านหลังคาสีฟ้าๆหลังบ้านสีเหลือง
ถัดไปสองล็อกค่ะ
แสดงว่าแถวนี้บ้านคนเยอะเลย
เต็มไปหมดเลยค่ะพี่บอย <laughs> รอบด้านเลยค่ะ
รอบด้านเลย เอ๊ะคุณขวัญถามอีก
ค่ะ
ในตาระหว่างนี้ผมจะหมุนกล้องไปเพื่อนบ้านแถวนี้นะครับมีเจ้าของครบหมดแล้วทุกหลัง
ครบทุกหลังเลยค่ะ
นิสัยใจคอเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนบ้าน ดีมากเลยค่ะพี่บอยสังคมดีมากค่ะที่นี่
เอาสำคัญนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเพื่อนบ้านดีสังคมดีค่ะที่นี่
นี่ บางคนถามเปี่ยวไหมก็ดูภาพให้ภาพบรรยายแล้วกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะถึงแม้เราจะอยู่เลาขวัญกาญจนบุรีก็จริงอยู่ติดอู่ทองสุพรรณก็จริงแต่บางคนกลัวว่าน้ำท่วมซึ่งบอกแล้วไม่ท่วมแล้วก็ถามว่ามันร้อนมากไหมหน้าร้อนนะครับ
หน้าร้อนก็เป็นธรรมดาปกติของต่างจังหวัดค่ะ
ไม่ร้อนมาก
ไม่ร้อนมากค่ะหน้าหนาวก็หนาวหน้าร้อนก็ ไม่ร้อนมากไม่ได้แบบเชิงแบบต้องแบบ40องศา มาไม่ได้มีค่ะเพราะเราอยู่ใกล้ภูเขาค่ะพี่บอยใช่ค่ะ
แล้วที่คุณขวัญยืนอยู่ตรงนั้นนะครับกางเต็นท์ได้ไหม
กางเต็นท์ได้ค่ะทำเป็นลานกางเต็นท์ได้เพราะว่าช่วงพฤศจิกาธันวาอากาศที่นี่จะหนาวมาก
อ้าวอากาศสบายมาก
ใช่ค่ะ สบายสบายใช่ค่ะ
อ่ะ คุณขวัญนิดนึงผมต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมนิดนึงนะถามมาเต็มเลยผมตอบไม่ทันนะครับ
ค่ะ
มีแต่คำถามมาตอนนี้ผมไลฟ์สดพร้อมถ่ายทำกันทุกแอปพลิเคชันเลยแอปสีแดงแอปสีดำแอปสีฟ้าผมตอบไม่ทันแต่มีวิธีหนึ่งถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยให้ add ไลน์นะครับ add ไลน์หรือโทรมาหาคุณขวัญนะครับเบอร์โทรนะท่านผู้ชมนี่หลายคนถามมาผมตอบไม่ทันขอประทานอภัยอย่าเพิ่งด่าผมอย่าเพิ่งว่าผมแล้วกันนะครับคุณขวัญก็ตอบไม่ทัน
ใช่ค่ะ โทร ค่ะ
add ไลน์มาเบอร์นี้เลยโทรมาเบอร์นี้เลยนะเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวนี้นะช่วยกันจดนะครับ087
433
433
ค่ะ
7307ทันไหมท่านผู้ชม 087 433 7307 จะโทรมาตอนนี้เลยก็ได้
และหนูขออีกเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์เลย
0867637566ค่ะ
ได้ทั้งสองเบอร์เลย
ได้ทั้งสองเบอร์เลยค่ะ
คุณขวัญขออนุญาตดูตรงมุมนี้หน่อย
ได้ค่ะ
ดูหลายๆมุมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมไปชะเง้อในบ้านให้ดู
ได้ ได้
ชอบไหมท่านผู้ชมถ้าชอบนี่เคาะหัวใจรัวๆกันหน่อยละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกัน
ได้ค่ะ มุมนี้สามารถต่อเติมได้อีกนะคะ
ต่อเติมได้อีกคืออะไรฮะ
ใช่ค่ะต่อเติมด้านข้างเป็นเหมือนหลังคาที่จอดรถได้อีกค่ะใช่ค่ะ
อ๋อทำโรงจอดรถได้
ใช่ค่ะ
แล้วคุณขวัญครับสร้างบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังได้ไหม
จากพื้นที่ได้ค่ะพี่บอยเหลือเฟือ
เหลือเฟือเลยท่านผู้ชม อย่าว่าแต่หนึ่งหลังเลย
ใช่ค่ะใช่
ให้สามหลังยังได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะบ้านนกดาวสามหลัง ยังลงได้สบายเลยค่ะใช่ค่ะ
สบายเลย เอ๊ะคุณขวัญนิดนึงมี FC ถามมาเขานอกรอบนิดนึงเขาบอกว่าเอ๊ะคุณหน้าคุณตาคุณขวัญดีมากเลยคุณเคยเจอกันบ่อยๆในสื่อออนไลน์นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ที่เปล่ามีขายไหม
ที่เปล่าก็มีขายค่ะ
ให้โทรมาเบอร์เดิม
เบอร์เดิมค่ะ
เบอร์นั้นเลย
เบอร์นั้นเลยค่ะ
ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอ้ FC ถามไม่ทันบอกจดเบอร์ไม่ทันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้อีกเลยนี่เอาไปเลยนะครับจดเลยนะฮะ087
อ๋อขอบคุณค่ะ FC <laughs> ได้ 433
433
ค่ะ
7307แคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลยนี่
ค่ะ แคปหน้าจอมีแอดมินไม่มีรอรับนะคะโทรได้เลย
087 433 7307นี่แคปหน้าจอเดี๋ยวนี้เลยนี่มากล้องนี้บ้างนะครับไปทีละกล้องเลยท่านผู้ชมแคปหน้าจอแล้วโทรหาแกได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
087 433 7307นี่ให้ทุกกล้องเลยนะครับ087 433 7307 โทรมาได้เลยแค่ 790,000 เท่านั้นหลังนี้
ใช่ค่ะ790,000ค่ะ
คุณขวัญถามอีกเดินเข้าไปกันเรื่อยๆอีกหน่อยนึง
จ้ะ ได้ค่ะ
ไม้ประดับพวกนี้ฮะที่เห็นทั้งหมดเลยจากสวนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ในราคา 790,000 ไหมอ่ะ
อ่า790,000ได้ตามที่พี่บอยเห็นเลยค่ะ
ไม่มีมาว่า
ไม่มีว่า790,000แล้วก็เอาตรงนี้ออกแต่ไม่มีค่ะตามนี้หมดเลยค่ะ
1ไม่เอาของออก
ไม่เอาของออกค่ะ
2ไม่คิดราคาเพิ่ม
ถูกต้องค่ะ
เห็นยังไงเห็นได้อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะมาคุณขวัญครับผมถามนิดนึงว่ามาช่วงเวลาไหนดีที่สุด
อ่า จริงๆอ่ะได้ทุกช่วงเวลาแต่เวลาที่สะดวกที่สุดคือเวลาของลูกค้า ที่สะดวกที่สุดคือเวลาลูกค้าเลยค่ะ
ขอให้นัดมาเถอะ
ใช่ค่ะ
มาได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
นี่แล้ว FC ก็ถามที่เป่าโอ้โหที่เป่านี่
ที่พอมีค่ะ
เยอะแยะโทรมาถามเถอะ
เดี๋ยว FC โทรเข้าเบอร์โทรที่พี่บอยให้เดี๋ยวมีแอดมินรับสาย
ไม่แพงด้วย
ไม่แพงค่ะ
คุณขวัญครับบางคนเขาบอกว่าโอ้โหเลาขวัญเนี่ยนะกาญจนบุรีเนี่ยที่บอกว่ามันอยู่ติดอู่ทองสุพรรณที่บอกว่าที่ดินของเราเนี่ย100
จ๋า ค่ะ ค่ะ
ตารางวาพร้อมบ้านขายอยู่ 790,000เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหกาญจนบุรีเนี่ยห่างจากกรุงเทพเนี่ยคงขับรถเนี่ยนู่นเนี่ย3 4 5 ชั่วโมงอยู่ติดสังขบุรีติดสะพานมอญอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะขึ้น M81 ไม่ได้นะคะพี่ต้องวิ่งเส้น จากเซ็นทรัลเวสเกตอะค่ะเข้าสุพรรณได้เลยค่ะประมาณชั่วโมง40นาทีค่ะ
เอาง่ายๆ
ใช่ค่ะ
อำเภอเลาขวัญเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นอำเภอหนึ่งของกาญจนบุรีที่มันอยู่ติดสุพรรณบุรีใกล้อย่างที่คิดเลยคือหลายคนเนี่ยไปจินตนาการต้องไปสะพานมอญใช่ไหมฮะต้องไปสังขบุรีต้องไปนู่นเขื่อนศรีนครินทร์อะไรต่างๆไม่ใช่
ค่ะ
อยู่ติดสุพรรณเลย
ใช่ค่ะอยู่ติดสุพรรณเลยค่ะเขตติดต่อรอยต่อ
มาได้หลายทางแต่ท่านผู้ชมบางคนไม่รู้อยู่ที่ไหนนี่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมาไกลแล้วพิมพ์คำว่าอบต.เหล่าขวัญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
ถูกต้องค่ะ
เพราะเราอยู่ใกล้มาก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันท่านผู้ชม
ได้ค่ะ
เอาง่ายๆว่าขับรถไปไม่ถึง10 นาทีก็เข้าเขตจังหวัดสุพรรณแล้วนะครับนี่ดูด้านข้างกันนะเป็นไงบ้างนะครับนี่โอ้โหคุณขวัญขอขยับอีกสักก้าวหนึ่งสิฮะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ขึ้นบนขึ้นบนโอเค
นี่ผมจะเทียบอย่างนี้ครับที่ที่คุณขวัญยืนเนี่ยกับที่ที่ผมยืนเนี่ยแสดงว่าบ้านหลังนี้ยกสูงประมาณสัก 40-50 เซน
ประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่านอกจากว่าปกติบ้านถมให้แล้วเนี่ยยังยกสูงอีก
ถูกต้องค่ะ
รับลมโป่งๆเลย โอ้โหสวยงามมากท่านผู้ชมนี่ใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยคนไม่หนีก็เลยนะฮะกดไลค์
ขอบคุณค่ะ
กดแชร์กันเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งนู่นท่านผู้ชมอย่าไปดูต้นไม้นะหน้าฝนเนี่ยต้นไม้ที่ไหนมันก็ขึ้นนี่เห็นมอเตอร์ไซค์ช่างไหมนี่เห็นหลังนู้นแม่นี่มันกำลังสร้างกันทั้งหมดคุณขวัญถามนิดนึง
ค่ะ
ทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยเขามาสร้างตรงนี้กันเต็มไปหมดเลยล่ะครับ
ที่ตรงนี้นะคะลูกค้าบางคนก็เหมือนวัยเกษียณนะคะทำงานจากกรุงเทพแล้วก็มาซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านพักผ่อนเสาร์อาทิตย์วัยเกษียณทำบ้านสวนนะคะพี่บอยมันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะตอบโจทย์ของลูกค้าที่เป็นความใฝ่ฝันแล้วกันค่ะอยากจะมีบ้านสวนสักหนึ่งหลังต่างจังหวัดพักผ่อนกับครอบครัวค่ะ
แล้วกระซิบอีกหน่อยหนึ่งตรงนี้มันไม่ไกลกรุงเทพ
ค่ะ ถูกต้องค่ะค่ะ
กระซิบให้เสียงสถานดังไปอีกหน่อยหนึ่งคือราคาตรงนี้มันไม่แพงมาก
ถูกต้องค่ะ
790,000บางคนคุณถามครับคุณขวัญยืนอยู่ตรงนั้นก่อนเขาถามว่า
จ้ะ ได้ค่ะ
790,000เนี่ยมาขายแบบเอาคอนเทนต์เอายอดไลค์ยอดแชร์หรือเปล่าหรือยังไง หรือขายจริง
ขายจริงค่ะ
เอาเหอะกำเงินมาเถอะ
เออใช่ค่ะ
กำเงินมาแค่ 30,000 บาทแล้วไปโอนกันที่สำนักงานที่ดินเอาโฉนดไปเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วท่านก็จะรู้ว่าขายจริงหรือขายคอนเทนต์นะครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วอย่างที่คุณขวัญแกบอกตอนแรกให้เวลาถึง6 เดือน
หกเดือนใช่ค่ะ
แต่ขอวาง 10%
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าสดเนี่ยวาง 30,000 พอ
30,000พอค่ะ
อีกคุณขวัญขออนุญาตนิดนึงคุณขวัญลองเดินตรงนี้นึง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
หน้าอะไรนะมีดอกไม้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะขวัญมีจัดสวนเล็กๆย่อมๆให้นะคะใช่ค่ะเป็นดอกไม้
อ๋อ แล้วห้องที่อยู่ข้างในคุณขวัญครับ ห้องอะไรอ่ะ
เป็นหนึ่งห้องนอนค่ะที่เราคุยกันว่ามีแถมอะไรบ้างก็มีแถมแอร์แถมเฟอร์นิเจอร์แถมตู้แถมชุดเครื่องแป้งค่ะ
แสดงว่าเข้าไปในห้องนอนเนี่ยมองออกมาเนี่ยเห็นวิวสวนเขาเรียกว่าสวนหย่อมของเราสวยๆเลย
ถูกต้องใช่ค่ะ
แล้วลมแถวนี้ยังไงเป็นไงบ้าง
ลมแถวนี้ลมเป็นลมของภูเขาอะค่ะเป็นลมเย็นไม่ได้ลมร้อนค่ะพี่บอย
คุณขวัญขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
ได้ค่ะหมุนได้เลยนั่นค่ะภูเขา
ท่านผู้ชม เห็นภูเขาไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นภูเขาไหมท่านผู้ชมใครเห็นพิมพ์มาหน่อยหลังบ้านสีเหลืองนะฮะเห็นภูเขาไหมถ้าเห็นฝากพิมพ์มานิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
ด้านขวานี่เห็นภูเขาไหมพอมาด้านซ้ายท่านผู้ชมเห็นภูเขาไหมใครเห็นพิมพ์หน่อยแล้วกันนะครับไม่พอนี่ตรงนี้เขาเป็นต้นสักอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมหมุนกล้องมาตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมข้างหน้าบ้านแล้วนี่โอ้โห
ภูเขาใช่ค่ะ
เต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม เอ๊ะคุณขวัญครับเมื่อเห็นภูเขาแล้วผมถามต่อ
ค่ะ
แล้วน้ำป่ามันไม่มีเลยเหรอ
ดูจากที่ตกหนักๆอะนะคะพี่บอยตามที่พี่บอยแพนเลยค่ะแบบนี้เลยไม่มีเลยค่ะไม่สะเทือนเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มี ท่านผู้ชมแสดงว่าสบายใจได้เกือบทุกเรื่อง
ค่ะ สบายใจได้ค่ะเรื่องน้ำใช่ค่ะ
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคุณขวัญครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติคนมาเจอเนี่ยอยากจะมาเจอตัวคุณขวัญเลยเพื่อให้พาชมเนี่ยคุณขวัญจริงๆสะดวกทุกวันเลย
สะดวกทุกวันค่ะ
ไม่ต้องเสาร์อาทิตย์
ไม่ต้องเสาร์อาทิตย์ค่ะเอาลูกค้าสะดวกเลยค่ะใช่ค่ะ
ขอดูในบ้านได้เดี๋ยวให้ดูข้างในสักนิดนึง
ได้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 ค่ะเดี๋ยวเรายืนข้างหน้าได้ค่ะ
ไปท่านผู้ชม ตามคุณขวัญไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าไปข้างในมากเพราะว่าเสียงมันจะก้อง
ใช่ค่ะเดี๋ยวขวัญให้ดูแบบนี้เดี๋ยวขวัญเดินเดี๋ยวขวัญยืนอ่ะโอเค
นี่ ท่านผู้ชมมองดูแล้วกันนะครับนี่เข้าไป
ใช่ค่ะ อันนี้ ห้องโถง
ใหญ่กว้าง
ใช่
มันอาจจะไม่ใหญ่มากแต่มันอยู่สำหรับ2คน3คนสบายๆเลย
ห้องนอน ถูกต้องใช่ค่ะ บ้านสวนกระทัดรัดแล้วก็ด้านข้างนี้คือห้องนอนที่เราแจ้งกันตรงเข้าไปนี่คือห้องครัว
ห้อง อ๋อ
อันนี้ก็คือห้องน้ำค่ะ
เอ้คุณขวัญครับแถวเนี้ยรถกับข้าวผ่านไหม
อ่าผ่านค่ะพี่บอย
อ้าว
มีของมาขายในโครงการด้วยค่ะ
แสดงว่ารถเขาเรียกว่ารถพุ่มพวง
ถูกต้องค่ะ
มีมาขาย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าอย่างที่บอกหรือใครมีจักรยานสักคันหนึ่ง
ค่ะ
ปั่นจักรยาน
เออ
ถีบจักรยานไปหาซื้อได้เลย
ค่ะ ใช่หรือใครมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องสั่งเซเว่นได้เลยค่ะ
อ๋อ
เซเว่นส่งถึงค่ะบ้านหลังนี้
ผมว่านะคุณขวัญนะนอกจากเซเว่นนะครับยุคในปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมบางคนเนี่ยไปทำตีสนิทกับร้านค้า
ค่ะ ถูกต้อง
ร้านค้าเดี๋ยวนี้เขามี Delivery แล้วส่งให้ถึงบ้านเลยเพราะฉะนั้นสบายเถอะคนเฒ่าคนแก่มาอยู่ได้เลยคุณขวัญขอมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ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 
ดินแถวนี้ผมถามไปแล้วผมถามซ้ำคนเข้ามาเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีพื้นที่100ตารางวาของคุณขวัญแกขายแค่ 790,000 เท่านั้นรวมทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบให้ทั้งหมดทีนี้เมื่อกี้ผมถามคุณขวัญค้างไว้นะครับ
จ๋า
ดินแถวนี้ผลไม้เนี่ยเห็นเขาปลูกชมพู่กันมะพร้าวกันนะครับมะม่วงกันมันงามเลยใช่ไหมฮะ
อย่างที่พี่บอยแพนกล้องฝั่งตรงข้ามอะค่ะ
มีด้วยเหรอ
เนี่ยค่ะฝั่งตรงข้าม
ไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้
ตามท่านผู้ชม
อันนี้ค่ะจะได้บอกว่าดินดีไหมฝั่งตรงข้ามปลูกพืชผักสวนครัว
ให้ชม
ให้ชมให้เห็นกันเลยค่ะใช่
แต่ตรงนี้มันจะรกนิดนึงเพราะว่าฝนมันตก
ใช่ใช่ใช่ค่ะหญ้าจะขึ้นนิดนึงเนี่ย
โอ้
ใช่ค่ะ
มีมะยม
มีมะยมมีมะม่วงขนุน
ขนุน โอ้โห
ใช่ค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ
แสดงว่า100 ตารางวาคุณขวัญครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปลูกบ้านได้แล้วก็ปลูกผลไม้ได้
ใช่ค่ะทำสวน
โอ้โห
ด้านข้างบ้านได้เลยค่ะ
มุมนี้สวยมาก นี่ตอนนี้ท่านผู้ชมไม่มีอะไรทำกันเหรอ 900 กว่าคนพันกว่าคนที่ชมกันแอปสีดำแน่นสนัดเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับแต่เขาเรียกอะไรนะ10 ปากว่า
ไม่เท่าตาเห็น
ไม่เท่าหนึ่งตาเห็นเพราะฉะนั้นลองมาชมดูแล้วก็การันตีให้นะฮะว่าคุณขวัญเนี่ยเขาเป็นคนที่ร่วมงานกับผมผมก็ร่วมงานกับคุณขวัญมานานไม่มีการโกง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วาง 10% หรือวาง 30,000 เนี่ยทำสัญญากัน
ใช่ค่ะ
ไม่หนีหายไปไหน
ไม่หนีหายค่ะ
หรือถ้าไม่ชมทั้งเงินพร้อม 790,000 เนี่ยไปเจอกันที่สำนักงานที่ดินได้เลย
ใช่ค่ะ
จากนี่คุณขวัญครับไปที่สำนักงานที่ดินเนี่ยเห็นว่าประมาณ5 นาทีก็ถึง
ถูกต้องค่ะ
สำนักงานที่ดินอำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีซึ่งอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยห่างจากตรงเนี้ยไม่ถึง5 กิโล
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็อยู่ติดที่ว่าการอำเภอเลย
ใช่ค่ะ สถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอสถานีโรงพยาบาลค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะซื้อนะผู้ชมลองขับรถสำรวจดูก่อนว่าพื้นที่ของอำเภอเลาขวัญเนี่ยงดงามอย่างที่ผมพูดไหมแต่ผมมาบ่อยผมว่ามันสวยเลย
ค่ะ
นี่บางคนท่านคุณขวัญครับเขาไม่ไปกันเขาบอกว่าจะเอาเบอร์ให้ได้จะเอาอีกเอาอีก
ได้ ได้ได้ เดี๋ยวขวัญบอกเบอร์
คุณขวัญบอกสักหน่อยสิครับ
เบอร์ขวัญนะคะ 0874337307 ขวัญขออีกรอบนะคะ 0874337307 เผื่อคนโทรเยอะนะคะ พี่โทรอีกเบอร์หนึ่งนะ 0867637566 ถ้าพี่ต้องการตอนนี้มีแอดมินรอรับสายอยู่นะคะโทรได้เลย
ถ้าไม่มามั่นใจก็โอนจองได้เลย
ถูกต้องโอนจอนได้เลยค่ะ โอนจอน30,000ได้เลยค่ะ ตอนนี้มีแอดมินรอรับอยู่นะคะ ถ้าใครเห็นแบบ ตามที่พี่บอยรีวิวแล้ว กลัวมาไม่มีเวลากลัวหมด โทรหาแอดมินได้เลยตอนนี้นะคะตามเบอร์ขวัญได้เลยจ้า
ครับ แต่ถ้าใครมีเวลาพอนะเนี่ยบ่ายนี้มาเลย
ใช่ค่ะ ก็นัดชมมาชมได้เลยใช่ค่ะมาใบนี้ได้เลย
มาบ่ายนี้ได้เลยนะครับ คุณขวัญแล้วก็ได้ข่าวว่าเนี่ยก่อนที่เราจะไลฟ์สดกันเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเนี่ยรีบเรียกเขาเรียกว่าเตรียมโทรนัดโทรจองกันมาเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ไหนๆผมมาแล้วก็ต้องไลฟ์สดต้องรีวิวอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นรีบมาแล้วกันท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
บ้านใหญ่กว่านี้มีอีกไหมมีครับมีนัดมาชมกับแกเถอะนะ
ค่ะ
ยังไงก็ให้มาชมกันสุดท้ายคุณขวัญครับบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยผมพูดซ้ำนะครับ100 ตารางวาของแกตั้งอยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีแกขายแค่ 790,000 ให้หมดเลย1ห้องครัว1ห้องน้ำ1ห้องนอน1ห้องโถงมีเตียงมีเครื่องนอนให้มีแอร์ให้มีเขาเรียกว่าโต๊ะเครื่องแป้งให้นะครับใครสนใจก็รีบมาหาแกได้เลยในราคา 790,000 คุณขวัญมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักอีกนิดนึงไหม
ค่ะ อยากฝาก FC พี่บอยนะคะ ถ้าใครสนใจบ้านสวนในวัยเกษียณนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ขวัญทำมาตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ใครสนใจอยากมีบ้านสวนติดต่อขวัญได้เลยนะคะ
แล้วพิเศษนิดนึงครับคุณขวัญ
ค่ะ
บอกว่ามาจากผมเนี่ยบอยเศรษฐีนาคราชเดี๋ยวคุณขวัญแกลดให้อีกนิดนึง
ถูกต้องค่ะ
ให้มาบอกให้รีบมาแล้วรีบมาจองเหอะ
ใช่ใช่รีบมาค่ะ
เป็นโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ
ไหนๆก็จะเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวแล้วเอาสิทธิพิเศษไปดูกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนมีบ้าน และเป็นบ้านที่อยู่แล้วอย่างมีความสุขแล้วกัน
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณขวัญมากขอบคุณ FC ทุกท่านทุกผู้ชมมากนะครับผมหามาให้จนได้นะครับ790,000เป็นเจ้าของได้เลยแล้วอยู่จริงไม่ได้อยู่คอนเทนต์ไม่ต้องทำอะไรแล้วรั้วก็มี4ด้านไฟฟ้ามีแล้วประปามีแล้วอินเทอร์เน็ตครบสัญญาณมือถือเต็มพิกัดไม่ต้องกังวลกระวาย
ได้ค่ะ
ว่าสัญญาณมือถือไม่มีสบายใจได้แล้ว
ใช่ค่ะ
รอบด้านด้วยชุมชนรอบด้านด้วยตลาดโรงพยาบาลแล้วก็อย่างที่บอกสบายใจอีกอย่างหนึ่งคือน้ำไม่ท่วม
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณขวัญมาก
ได้
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมกันแล้วไม่หนีหายไปไหน 6,000 กว่าหัวใจที่ให้มาแอปสีดำขอบคุณมากแล้วกันอ่ะขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ